นี่พี่หายความจำเสื่อมแล้วเหรอถึงจะมารับหนูกับลูกกลับไปอะ
หยกเรื่องความจำเสื่อมอะ พี่หลอกหนู พี่รู้นะพี่มีคนโกหกอะแต่ตอนนั้นฝ้ายบอกกับพี่ว่าชีวิตเขากับลูกไม่ได้มีความสุขก่อนไปต่างประเทศพี่ก็เลยอยากฝากความทรงจำดีๆให้เขาแล้วก็ลูก พี่ทนสงสารเขาไม่ได้พี่เลยต้องทำแบบนั้น
พี่ทนไม่ได้พี่สงสารเขา แล้วพี่มาทำร้ายหนูกับลูกนะมันใช่เหรอ หนาวไหมลูก
ฮะ ฝ้ายปวดหัวไม่สบายเหรอ เดี๋ยวรีบไปตอนนี้แหละ
ตอนบัตเทอร์ป่วยจนเข้าโรงพยาบาล ฝ้ายโทรมาบอกว่าปวดหัวอยู่บ้านพี่ก็รีบไปหาเขาแล้วแล้วทิ้งหนูกับลูกไว้อะมันได้เหรอแบบเนี้ย
ไปกินข้าวกัน พ่อกลับมาแล้วลูก
พ่อพาป้ามาทำไม วันนี้วันครอบครัวนะ
บัตเทอร์หนูพูดอะไรของหนูเนี่ยขอโทษป้าฝ้ายเดี๋ยวนี้ ทำไมไม่รู้จักสั่งสอนลูก
บัตเตอร์ทานข้าวต่อนะครับลูก หนูไม่เคยเห็นใครเห็นแก่ตัวเท่าพี่มาก่อนเลยรู้ปะ พี่ทิ้งพวกเราไปเองแล้วตอนนี้จะมาแกล้งความจำเสื่อม คนแบบพี่แม่ง น่าขยะแขยงว่ะ
ใช่ พี่ผิดเองพี่สมควรโดนด่าแต่เราก็แต่งงานกันมาตั้งหลายปีนะหยก บัตเทอร์ พ่อขอโทษนะ พ่อรู้สึกผิดจริงๆ ขอโอกาสอีกครั้งนะครับ
คุณผมว่าพอเหอะ
คุณเป็นพ่อของมิ้น คุณไม่ใช่พ่อของผม ผมจะไม่ยอมรับคุณเป็นพ่ออีกต่อไป นี่ต่างหากพ่อของผม
เดี๋ยวนะ ลูกทำไมเรียกเขาว่าพ่ออะ
คุณบอส คุณก็อยากกับหยกแล้วอ่ะผมว่าคุณอย่ายุ่งกับหยกเลยดีกว่า
มึงคิดว่าตัวเองเป็นใครมาเสือกเรื่องครอบครัวกูทำไมฮะ มึงเป็นแค่คนนอกเว้ยมึงอย่ามายุ่ง
ผมอ่ะ ชอบหยกมา7 ปีแล้ว ถ้าไม่ใช่คนแบบคุณอ่ะตัดหน้าผมไป คนที่อยู่ข้างหยกอ่ะก็คงเป็นผมแล้วล่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นพี่เลิกมาตามตื้อหนูกับลูกได้ละ
ได้ เอางี้ใช่ไหม พี่ไปเองก็ได้
พี่เสือขอบคุณมากนะคะ แต่ว่าวันหลังถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้พี่สะกิดดูก่อนนะเกือบตามน้ำไม่ทันเลย
ที่พี่พูดไปอ่ะ พี่ไม่ได้เพื่อตัดปัญหาหรอกนะแต่ที่พี่พูดไปอ่ะ เป็นเพราะว่าพี่ชอบหยกจริงๆ
พี่เสือ หนูเคยแต่งงานแล้วก็เพิ่งหย่าไปเองนะ เรื่องแบบนี้มันก็ต้องใช้เวลาคิดกันบ้าง
ไม่ต้องรีบตอบก็ได้ พี่รออยู่มา7 ปีแล้ว รออีกนิดนึงก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ขอบคุณค่ะพี่เสือ
ยก พี่ขอโทษ เปิดประตูให้พี่หน่อยนะยก ยก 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 เดี๋ยวก่อนสิยก ยก พี่ขอคุยด้วยนะยก
พี่มีอะไรก็พูดมา
พี่ขอเจอลูกอีกสักครั้งได้ไหม บัตเทอร์เป็นลูกแท้ๆของพี่นะ
วันนี้บ่าย 3หนูจะพาลูกไปเดินเล่นที่สวน ถ้าอยากเจอก็มาเจอแล้วกัน แต่หนูให้แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ
บอส
ฝ้าย มันทำอะไรเนี่ย
บอส ต่อไปเนี้ยฉันจะไม่ทำให้คุณเสียใจอีกแล้วนะ คุณอย่าไล่ฉันไปไหนเลย แฟนเก่าฉันเนี่ยเขาก็หย่ากับฉันไปที่เรียบร้อยแล้วอะตอนเนี้ยฉันกับลูกอะเหลือแค่คุณคนเดียวนะบอส
บัตเตอร์ครับ เดี๋ยวบัตเตอร์ไปเล่นรอแม่ตรงนู้นก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวแม่ตามไป
ครับแม่
ฉันรู้ ว่าคุณไม่กล้าไล่ฉันไปไหนหรอก
หยก พี่บอส พี่ให้หนูพาลูกมาเพื่อมายืนดูพี่สองคนรักกันเหรอ พี่เห็นหนูกับลูกเป็นตัวอะไรอะ
โยกคือไม่ใช่แบบนั้นนะคือฝ้ายเขามาหาพี่เองพี่ไม่ได้
หยก นี่แกตบบอสทำไมอ่ะ บอสเขาอุตส่าห์ตั้งใจมาหาแกโดยเฉพาะเลยนะ อย่าทำตัวเป็นคนที่ แกตบฉันทำไม
ตบเนี่ย สำหรับบัตเตอร์ คุณจะเลี้ยงลูกคุณยังไงฉันไม่สนใจหรอกนะ แต่อย่ามาทำลูกชายฉันเสียใจแบบนี้ ส่วนตบเนี่ย ของฉันเอง ตบเพื่อเตือนสติคุณว่าอย่าไปยุ่งกับคนที่เขามีเจ้าของแล้ว แล้วทำให้ครอบครัวคุณเขาแตกแยกแบบนี้
เดี๋ยวก่อนหยก เดี๋ยวก่อนสิ คือพี่พยายามไล่ฝ้ายเขาไปแล้วจริงๆแต่เขาไม่ยอมไปเองอะ แต่ต่อไปนี้พี่สัญญานะพี่จะไม่ให้เขามายุ่งวุ่นวายอะไรกับครอบครัวเราอีก ยกโทษให้พี่นะ
พี่บอส หนูจะบอกอะไรให้นะ พี่กับหนูเราสองคนหย่ากันไปตั้งนานแล้ว หนูไม่ได้รู้สึกอะไรกับพี่แล้ว แล้วที่สำคัญ บัตเตอร์ก็ไม่ต้องการพ่อแบบพี่
ยก นี่ฝ้าย คุณกล้าดียังไงมาทำตัวแบบนี้ต่อหน้าลูกต่อหน้าเมียผมอะ ผมคงใจดีคุณมากเกินไปสินะ
บอส
เดี๋ยวแม่แวะเอาของคุณป้าแป๊บนึงนะลูก
แม่ แม่ ช่วยนะครับ แม่ แม่
คุณโกหกผมทำไม ผมจะฟ้องสามีคุณ
บอส ฉันขอโทษจริงๆนะที่ฉันจะต้องโกหกคุณนะว่าฉันไม่ได้อยากกับเขาอะแต่ว่าทุกอย่างที่ฉันตามไปอะฉันมีเหตุผลจริงๆนะบอสฉันขอร้องนะคุณอย่าบอกเขานะถ้าเกิดเขารู้เนี่ยเขาจะต้องไม่ปล่อยฉันไว้แน่แต่ว่าทั้งหมดที่ฉันทำไปอะ เป็นเพราะฉันรักคุณนะบอสฉันรักคุณจริงๆ
รักงั้นเหรอ ผมรู้นะที่คุณมาหาผมเพราะเรื่องเงินน่ะ แล้วคุณไม่ควรใช้คำว่ารักกับผม เพราะคุณมันไม่คู่ควรกับผมเลยสักนิด
คุณคิดว่าคุณมีดีอะไรเหรอคุณคู่ควรกับฉันอย่างนั้นเหรอ คุณเหมือนกับทุเรศคนหนึ่งนั่นแหละวะ แกล้งทำให้ความจำเสื่อมเพื่อที่จะหลอกแฟนตัวเองแล้วก็กลับมาคบกับฉันน่ะมันเป็นการแสดงที่สกปรกมากที่สุด คุณรู้อะไรไหมคุณบอกว่าคุณไม่ได้รักฉันแต่คุณทำมาเป็นห่วงใยทำมาเป็นใส่ใจฉันน่ะฉันจะบอกอะไรให้รู้ไว้นะคนที่ทำร้ายหยกแล้วก็ลูกชายอ่ะมันก็คือตัวคุณเองนั่นแหละ
หุบปากสักทีเถอะนะ
ทำไม ยอมรับความจริงไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ต่อให้วันนี้คุณกับฉันจะจบลงอ่ะหยกมันก็ไม่มีวันกลับมาหาคุณอยู่ดีแหละ
ทำไม
ท่านประธานคะ สัญญาณคุณหยกกับคุณบัตเตอร์หายไปค่ะ
ฮะ นี่ แกบอกใช่ไหมแกเอาเมียกับลูกฉันไปซ่อนไว้ไหนฮะ
นี่ไง ผลกันที่แกทำไว้กับฉันน่ะ
คนกำเหรอ ตามหาที่อยู่เมียลูกฉันให้เร็วที่สุด ยกบัตเทอร์
ไอ้บอส กูรอมึงมานานแล้ว กูรู้อยู่แล้วยังไงมึงก็หากูเจอ
กูรู้นะมึงเป็นใคร ลูกน้องอีฝ้ายใช่ไหม เดี๋ยวกูโอนเงินให้เพิ่มปล่อยลูกกับเมียกูซะ
เท่าไหร่อ่ะ
3 เท่า แล้วกูจะไม่แจ้งตำรวจจับมึงด้วย เอาปะล่ะ
ก็ได้ โอนมาแล้วกัน
ยก ที่รักยก ฟื้นสิยก ยกฟื้นสิยก มาเถอะลูก หนูปลอดภัยแล้วนะลูก
ขอบคุณครับคุณพ่อ
บอส ตอนนี้ฉันไม่เหลืออะไรแล้วอะ แม้แต่ที่อยู่อาศัยฉันก็ไม่มี คุณจะทำแบบนี้กับฉันจริงๆเหรอ
ผมแค่จะทำทุกอย่างให้มันเป็นปกติ อย่างที่ควรจะเป็น
มันหมายความว่ายังไงอะ คนที่ควรจะเป็นภรรยาของคุณอะมันคือฉันไม่ใช่เหรอไม่ใช่หยก และคุณเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอ ว่าความผิดพลาดในชีวิตของคุณอะก็คือการที่คุณมีลูกกับหยกและถ้าคุณเลือกได้เนี่ยคุณก็จะทิ้งทุกอย่างแล้วก็เลือกฉันคนเดียวยังไงอะคุณจำไม่ได้งั้นเหรอ
ถ้าผมเลือกได้อีกครั้งหนึ่ง ผมจะไม่แกล้งความจำเสื่อม ผมจะไม่ทรยศความรักของผมจะไม่รังแกลูกเมียของตัวเอง แต่กับคุณมันเรียกความผิดพลาดเดี๋ยวผมชดใช้ให้แล้วออกจากชีวิตผมไปซะ
คุณหมายความว่ายังไง คุณทำแบบนี้คุณไม่สงสารฉันเหรอ คุณเป็นคนพูดกับฉันเองไงว่าฉันคือรักแรกของคุณเนี่ย
ผมเสียใจให้คุณได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ แต่ตอนนี้ผมหมดรักคุณแล้ว ออกจากชีวิตผมไปได้แล้ว เลยอย่ากลับเข้ามาอีก
บอส บอส อะไรนะ ลูกมีของฉันหายไปไหน
โอนมาแล้วกัน
มึงอยากได้เงินเพิ่มไหม กูมีงานให้มึงทำ